แล้ว
ยากอ่ะ
คิดเยอะ
ไม่ยาก สบายสบาย
ขอบคุณค่ะ
ครูว่ายิ้มได้อีกยิ้มได้เลยด้วยซ้ำ
สู้ๆ
เพราะว่า
ดีกันยังเนี่ย
อารมณ์เสียตลอดเวลามันดูแล้วมันแบบ
ดีด้วยยัง เบลดีกับบีมยัง
เมื่อไหร่ ดูแล้วลุ้นมากเลยเมื่อไหร่จะยิ้มเนี่ย
ครูครับ
นี่เรางอนอะไรกัน
อันนี้คือให้ทำซ้ำๆ
คือจิกได้แต่ยังยิ้มแบบ
ดีกัน
หลายๆครั้ง
คุยกับเรายัง
แล้วอันนี้กลิ้งไปกลิ้งมาคือให้ทำแบบนอนนะครับ
ธรรมชาติรอยยิ้มมันเป็นเสน่ห์
ไม่คุย เบลคุยกับบีมยัง
เห็นก็จะละลายแล้ว
คุยกันยัง
ไม่คุยกัน
ช่วงต้นอาทิตย์ไม่คุยกันหรอ
ก็คุย
คุยปะคุย
คุย
อันทำไมนี่หน้าดูไม่เห็นด้วย
ก็คุย
ก็ตอนที่ครูลงไปคุยแกลเลอรี่
แล้วบอกน้องยังเรื่องที่เราได้บอกน้องปะ
ยังไม่ได้บอกเรื่องที่บีมหอมแก้มใช่ไหม
ยังไม่มีเวลาคุยใช่ไหม
จริงๆสำหรับครูว่าครูให้เครดิตบีมนะเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วอันเนี้ยคือสิ่งที่ครูมองว่ามันคือสัญชาตญาณ
ในการแสดงไม่รู้ว่าแพลนไว้หรือเปล่านะแต่ moment นั้นเราแอบเชื่อ
ต่อให้โกรธแค่ไหนอะตอนนั้นเราไม่ใช่เบล
ห้ามแบบ
อันนั้นคือเห็นเบลอะ
พี่แบบเฮ้ย ไม่ได้
คือเวลาถ่ายหนังมันมีเนาะที่แบบว่าจะใช้มุมกล้องแล้วแบบพอถึง character แล้วเขาก็อินแล้วเขาก็จูบจริงอะไรเงี้ยแต่ว่า แต่ take นั้นถ้ามันดีมากแล้วเราไปเผลอไปแบบ ไหนบอกว่าจะไม่จูบจริงไงจบเลยนะ
หรือไม่สมมติแบบพระเอกจูบมาแล้วแล้วอีนางเอกแบบ ทำหน้าแบบแต่วันนั้นเขาไม่หลุด
เขาไม่ได้หลุดเขายังอยู่ใน character
เขาไม่หลุดเขาก็ยังอยู่ วันหลังทำอะไรต้องบอกก่อน
แต่ว่าทำหน้าออกไปแบบ ทำ
ไม่ก็
แต่หน้ามันแบบ
เบลบอกว่า
อะไร
หน้าตาทะเลาะกันตั้งแต่ต้นเลยอะ
เบลบอกว่า
บิมถามเบลแล้วบอกว่า ทำอะไรห้ามโกรธนะเบลบอกว่าก็ทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้วันหลังต้องบอกเพื่อนเลยว่าเอ้ยสมมติมันจังหวะเนี้ยเราแบบอยากหอมแก้มพูดเลยมันคือเรื่องการแสดงมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวว่าฉันพิศวาสเธออยากจะหอมเธอแต่ถ้าเธอบีมไปพูดแล้วไม่เคลียร์นึกออกปะบีมไปพูดแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งไอ้นี่เขาก็อาจจะแบบ
เบลบอกว่าทำให้เบลเขินเบลบอก
เขาไม่รู้แต่อันนี้ความยากมันคืออะไรรู้ป่ะ มันคือเรื่องระยะห่างเนาะ การที่แบบโดนหอมแก้มอ่ะ มันคล้ายๆกับการต่อสู้เลยนะที่ถ้าไม่นัดกันก่อนโดนตบนะ บางคนมือไวมากแบบไม่ได้คิดแบบสวนเลยนะคือบางทีมันเป็น reaction แบบทางร่างกายอันตรายมาก
วันหลังต้องบอกก่อนไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ แล้วสมมตินี่เพื่อนบอกแล้วเราก็ต้องเปิดใจว่า นี่เป็นการแสดงสมมติพี่เล่นนะพี่ไปเล่นเราต้องจูบจริงหรือไม่รู้พี่พูดเลยพี่จะเดินหาผู้กำกับเลยจูบจริงหรือเปล่า อันนี้ จะจับขนาดไหนไซส์จะไซส์ไปแค่ไหนจะได้รู้ว่าแบบเขาจะทำอะไร partner จำเป็นต้องรู้ด้วยไงบีไม่บอกเลยถึงเวลาโอ้โหไซส์มันต้องอย่างนี้มันก็ไม่ได้ถูกป่ะอันนี้เราจะหอมเขาก็เหมือนกันในบนเวทีเราก็ต้องบอกว่าเอ้ยเบลเราว่ามัน moment เนี้ยหรือมาปรึกษาพี่ก่อน moment เนี้ยผมรู้สึกผมอยากหอมเขามาถามก่อนถ้าพี่บอกเออแล้วเรียกมาคุยกันจะได้สบายใจ เขาจะได้ไม่มีอารมณ์มางอนค้างเราว่าแบบ ทำอะไรอ่ะไม่บอกไม่ให้เกียรติเขาอะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ
เคลียร์เนาะ
แล้ววันนี้โชว์โอเคปะ พี่มาดูไม่ทันขับรถอยู่
เมื่อกี้นี้เหรอคะ
อันไหน
โอเคตอนทำ
ก็โอเคค่ะ แต่ว่ายังแบบว่ายังสีเดียวอยู่ต้องเพิ่มแบบเพิ่มยิ้มตอนท้ายๆไปได้
เครียดเพราะเล่นคนแรก
ก็ไม่ได้เครียดแต่แค่รู้สึกว่า เนื้อมันยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับ
เริ่มจำไม่ได้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่มีเพราะว่า
เขาไม่ให้เราทำนานไม่อยู่คลินิกครู
นันไม่ใช่อยู่
ครูจะไปช่วย fix อะไรนั้นมาไม่ได้แต่ว่าถ้านันรู้ว่านั่นคือวิธีที่ work
ผมว่าไม่ได้งอนหรอก
ไม่
ใช้ทำ